สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ครับผม
ลุงชื่ออะไรเนาะ
ชื่อลุงมานิดครับ
ลุงมานิดบ้านอยู่ตรงไหนครับ
บ้านอยู่ตรงซอย ตรงไอ้ถนน
ดาบเที่ยง
ซอยดาบเที่ยง
เนาะอยู่ตรงบ้านนน
ถนน ถนนมิตรภาพแหละ
บ้านนนอะไรนนนาเนาะ
โนนาโนนา
ชุมชนนนนาโนนสูงตำบลโนนสูงลุงทำว่าวขายเนี่ย
ทำว่าวขาย
มีว่าวอะไรเรื่องครับลุง
มีว่าวจุฬาอย่างเดียว
ว่าวจุฬาอย่างเดียว
ครับ
ตัวอย่างทำด้วยไม้อะไรครับ
ไม่ไผ่บ้าน
ในดูไม้ไผ่บ้านนะอันนี้เนาะ
นี่ลำแก่นึกเลยเนี่ย
เนี่ย ลุงทำเองเลยเนี่ย
ใช่ ลำแก่นึกเลยไม่แก่นึกเลย
อืม
พอดำปีเนี่ย
ตัวอย่างใหญ่สูงสูงท่วมหัวเองเนาะ
ตัวใหญ่ สูงถมหัวอันนี้500ตัวนี้
อืม ตัวนี้500
ครับใหญ่
มี ใส่ธนูพร้อม
ใส่ธนูพร้อม
ธนูไหนดูธนูทำจากอะไรลุง
อันนี้มันทำมาจากของไอ้ที่ว่าเขาสับ ไอ้ไดน่ะกันช็อตน่ะ
อ๋อ
เขาที่พับเป็นช่องเป็นช่องใส่ได
เราอันมันดีในลุงเราทดลองกันเลยว่ามันดี
กันช็อต มันดีมันทนดี
ปกติบ้านเองแต่ก่อนแต่มันแต่ก่อนก็ใส่ใบตาลเนาะ
เอาไปตาน <laughs> ใช่ใช่
แล้วมันวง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 เนาะกลางคืน
วง
แล้วมันขึ้นดีเนี่ยเมื่อวานไปแอบดูเด็กน้อยเล่น ลุง
อ๋อ
ลุงบอกว่าโอ้
บ้านนี่
ลุงลุงชื่อลุงอะไรลืมละ
จึกมานิด
ลุงมานิดเราทำแล้วก็มันขึ้นดีใช่ไหม
มันขึ้นดี
แต่ช่วงนี้ลมกำลังแรงเนาะวันนี้วันที่ 31 ธันวาคม 63ลม 30
ต้องแรง 31 โอ้เมื่อวานนี่วิ่งสองตัวฮักสองตัวเลยลมมันแรงมาก
เนี่ย
ไม่แก่ก็เอาไม่อยู่
เนี่ย
ลมมันพอเป็นลมพายุเนาะ <laughs> ฮักไปสองตัวเลยล่วงกลางอากาศเลย
ลม เนี่ย อันนี้มันแบบขนาดแข็งเลยเนาะเนี่ย
แข็งแล้ว
อื
แข็งก็ไม่อยู่ลมมันแรงจัด
ม อืมต้องเอาลงก่อน
อ๋อลงไม่ทันแล้วฮักกลางอากาศล่วงพอเป็นดกโดนยิงเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ใครสนใจก็มาหาตอนนี้ลุงอยู่ตรงไหนของโนนสูงครับอยู่บริเวณ
นี่แหละอยู่จุดในที่ทางแยกเข้าไปของ
ตรงไหน
ที่จัดสรรหมอวรจักรอ่ะ
ตรงนี้เราอยู่ตรงไหนขามเออนี่อะไรแสงขานเนาะ
อันนี้แสงขัน
โรงแรมแสงขานตรงนี้ก็เป็นไอ้อะไรนะโรงพยาบาลโนนสูงเนาะธกสเนาะเนี่ย
ใช่ ธกส
ธกสตรงนี้ก็ไปทาง
ทางอันนี้ทางไปไอ้ที่จัดสรรของหมอวรจักร
ครับครับอันนี้เราไปมิตรภาพไปปั๊มปตทเนาะ
อันนี้จะไป มิตรภาพ
อ๋อข้างตรงขามก็คือแสงขานโรงแรมแสงขานนะครับ
ปากทาง อันนี้แสงขัน
บ้านแสนสุขเนาะ
ครับครับครับ
เออเพราะนั้นใครสนใจก็ มาซื้อมาหามา รับประกันคืนทุกตัว
นี่ ประกันเลยขึ้นถูกตัว
มีราคาน้อยๆเจ้าบาทครับน้อยๆ
น้อยๆนี่ก็250
250
300
ครับแล้วตัวนู้นล่ะลุงครับไปซื้อของไปถามมา
อันนั้น400
ตัวนั้น400ตัวนี้500ครับมีธนูพร้อม ไหนครับ ลมชมลมเบาไหม
ชม
ชมรมเบาไหม
บอกผมก็ขายแบบนี้แหละ
ไม่ใช่ครับขอขายทั่วๆไปไม่ได้ชมเราอ่ะ
ขา ยทั่วไป
โอเคครับ
อ๋อ
เพราะนั้นก็เขา
ชมรมเบาไหมวันนี้
มาเขาถาม อันนี้เขามาถามข้างทางอ๋อเขาถามมาชมรมว่าวไหมไม่ใช่ครับเขาไม่ซื้ออันนั้น400เนาะมีธนูป้อมเนาะ
400จะรู้พร้อม
อันนี้มี
อันนี้ห้า
ครับก็สนใจมาซื้อ
แต่อันไหนไม่ขึ้นไม่ให้ไปหรอกต้องเช็คก่อน
ครับ
ต้องเช็คให้ขึ้นก่อนแล้วก็มาขึ้นแผง
มาขึ้นวิ่งให้ดูก่อนใช่ไหม
วิ่งดูก่อนวิ่งดูก่อนเราเช็คกับตัวเจ้าของก่อน พอขึ้นแล้วก็มาใส่แผงขายเลย
แล้วไอ้นั่นเราไอ้ได้วิ่ง
อ๋อได้วิ่งนะได้วิ่งมัน
ได้วิ่งต้องซื้อเองใช่ไหม
ได้วิ่งชื่อเอง
อ๋อเป็นได้อะไรครับลุง
เป็นได้เขียวอย่างนี้
ได้เขียวได้ไนล่อนเนี่ย
บ่ได้เขียวนี่ธรรมดาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
โอ้อย่างใหญ่เนาะ
นี่
โอ้อย่างใหญ่นั่นเนี่ย
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็มี
เนี่ย เรามันขึ้นอยู่เนาะเนี่ย
ขึ้นนี่นี่อีก
อันนี้ประมาณจักบาทเนี่ย
อันนี้ประมาณมันใจละ
ก้อนหนึ่ง ใจละ
15 บาท
อ๋ออันนี้ล่ะ
ถามว่าถ้าจะเอาให้ ติดลมนี่มันก็ต้องหกใจ
หกใจ
เพราะว่ามันเส้นใหญ่มันก็จะต้อง
ต่อกันเนี่ย
มันสั่นเขาช่างเอาเป็นขีดแต่เส้นน้อยก็ได้ยาว
อ๋อ แล้วต้องต่อให้ขึ้นริ้วๆเนี่ย
อันนี้ ใช่ใช่ใช่
ต้องหกใจอันนี้จักใจใจเนี่ยจักใจเนี่ย
อันนี้ใจเดียว
ใจเดียวนะโอ้เพลงยาวริ้วริ้วขึ้น
<laughs>
วอลเลย์บอลแล้วเนาะ
มัน ช่างตามถ้าช่าง ขีด ถ้าอันน้อยได้ยาวหน่อยถ้าอันใหญ่นี่ได้สั้น
จะ โอเคครับ
<laughs> ช่าง เขาช่างเอาตามขีด
อันนี้ก็สนใจก็มาหาลุงเบอร์โทรศัพท์ลุงมีมา มีเบอร์ทำไม
โทรศัพท์ไม่ค่อยใช่เท่าไรดอก
ไม่เคยได้ใช้เลยให้แวะมาข้างทางแล้วกันเนาะ
ครับแวะมาข้างทาง
หรือว่าโนนนาแวะมาหาผมก็ได้ผมจะมาติดต่อลุงให้อยู่ใกล้ๆบ้านกัน
เออ
อยู่ตรง โนนนาเนาะ
โนนนาโนนนา
โนนนาตำบลโนนสูงอำเภอโนนสูงโคราชบ้านเอง
ตรงข้าม สำนักงานมีรัฐนั่นแหละแถวฝั่งซ้ายน่ะ
<laughs> ครับผมครับ
<laughs>
มาดูตัวนี้กันนิดหนึ่งขอบคุณครับลุง
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีครับร่ำรวยร่ำรวยครับ
ครับสวัสดีครับ ครับครับ
อันนี้ก็อีกตัวนึงครับ แกก็ทำทุกวันนะครับ นี่ครับตัว400มีธนูป้อม ทำจากเส้นใดอะไรของแกไม่บอก แต่คืนดีเสียงดังเมื่อวานนี่ ลองให้เล็กน้อยวิ่งดูเกม ครับไปอยู่ตรงนั้นครับ ถนนโนนสูงครับโรงพยาบาลโนนสูงนะครับ นี่ก็ไปทางดอนหวาย โรงพยาบาลโนนสูงคนโนนสูงห่างแค่โลเดียวครับ สวัสดีครับ